สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องทัวร์ครัวคนดอยนะครับผม จางห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับเป็น เป็นการนำส่งรถนะครับ เจ้าดำของเรานะครับทำการขายออกแล้วนะครับ ฉลามดำนะครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับผมทำการเอาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับกำลังจะนำไปส่งมอบนะครับ ให้กับเจ้าของใหม่ผู้ดูแลนะครับผม เอาขึ้นรถเรียบร้อยเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ แล้วขายไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับผมฤดูต้องท่องเที่ยวนะครับผมรอรุ้นกันว่าเราจะเอารุ่นไหนมาขับขี่กันต่อไปนะครับ โอเคไปพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันได้เลย ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องทัวร์ครัวคนดอยของเรากันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ดอยช้างนะครับ เดี๋ยวกำลังจะขับรถลงไปนะครับ ส่งไปส่งลูกค้านะครับผมอยู่ที่บ้านถ้ำปลานะครับผม โอเค let's go โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาทำการ แวะนะครับผมเติมพลังนะครับ จิบกาแฟนะครับ สั่งกาแฟอร่อยๆนะครับ ชื่อร้าน The บี ซี ซี ร้านเดิมเจ้าเก่าของผมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจากดอยช้างแล้วนะครับ เจ้าดำของผมอยู่ข้างหลังนะครับไปส่งมาแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้เราออกเดินทางกันเลยนะครับ let's go โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ยังลงไม่ถึง ยังลง จากดอยช้างยังไม่ถึงข้างล่างเลยนะครับ ทางค่อนข้างที่จะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับขรุขระแล้วก็ทางถนนผิวถนนไม่ค่อยดีนะครับ เเรามัดเชือกรถมามันก็หลวมหมดนะครับผมรถโค้โคงเคงนะครับ ต้อง แวะจอดพักนะครับผมเพื่อทำการมัดเชือกตึงรถใหม่นะครับผมสองรอบเลยด้วยกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงทางดีละไม่ค่อยขรุขระแล้วครับผม ตอนนี้เรากำลังลงจากดอยช้างนะครับผมเส้นห้วยซ่านพระพานะครับผม ถนนที่ รายล้อมไปด้วยนะครับ ป่าสนนะครับที่ร่มรื่นนะครับผม เดี๋ยวยังไม่ได้โทรหาเจ้าของใหม่เลยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับ อันนี้ผมใช้อัดวิดีโอ นะครับ นี่ก็บรรยากาศแห้งแล้งนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วนะครับผมก็ ป่าไม้ก็มีการเผาไหม้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับผมว่าฤดูท่องเที่ยวนะครับ เดือน หน้าฤดูหนาวนะครับ เดือน สิบเอ็ด สิบสอง มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะได้รุ่นไหนนะครับผมระหว่าง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือ Versys หกห้าศูนย์ นะครับผมหรือจะเป็น อ่า Africa Twin นะครับผม หรือจะเป็น Triumph Triple Twin พันสองนะครับ ไม่พันสองก็หกห้าศูนย์นี่แหละครับผม เล็งๆเอาไว้สามรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับผมว่าผมจะได้รุ่นไหนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปส่งเนี่ยๆนะครับผมเจ้าดำของเรานะครับ สู่อ้อมอกอ้อมแขนเจ้าของใหม่นะครับ พูดถึงก็ใจหายเหมือนกันนะครับอยู่ด้วยกันมานมนานนะครับ เมื่อคืนก็เล่นซะนอนไม่หลับเลยนะครับ คิดถึงมันนะครับ ถึงเวลาขายออกจริงๆก็เสียดายนะครับ โอ้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะครับ เป็นเพื่อนเที่ยวกันมาตั้งนานนะครับ แต่ธรรมดานะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ไม่ยึดติดนะครับผม โอเค อันนี้เราก็ถึงหมู่บ้านห้วยซ่านนะครับ บ้านห้วยซ่านรีสอร์ทนะครับ อ่า นี่ก็มองไม่เห็นวิวเห็นอะไรเลยนะครับผมช่วงช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหมอกเป็นควันนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับผม เข้าสู่ฤดูแล้งฤดูแห้งแล้งใบไม้ผลิกันแล้วนะครับผม ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมให้กับช่องทัวร์ครัวคนดอยของเรากันด้วยนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เก็บตัวอยู่แต่ที่ร้านที่ดอยช้างนะครับอย่าลืมนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแวะมาทักทายกับผมได้นะครับผม ร้านขายเสื้อผ้ารองเท้าของใช้พิซซ่าขนมจีบซาลาเปานะครับผม อยู่ตรงข้ามลานปั๊มน้ำมันบ้านดอยช้างเลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเป็นระยะระยะนะครับ โอเคนะครับ ถึงตอนนี้เราลงมาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านพับพาแล้วนะครับ ก็อีหลอบเดิมนะครับ เชือกเราหลุดนะครับ ก็ต้องแวะ นะครับ เพิ่มมัดเชือกนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะครับนี่ครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยซ่านพระพานครับเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ถ้าฤดูฝนแล้วมีน้ำนี่น้ำจะไหลล้นลงมาตรงนี้นะครับเราก็จะขี่รถข้ามกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงนะครับผม มากันแล้วนะครับเดี๋ยวรถมาส่งบ้านลูกค้านะครับ ชุบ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  อ๋อมาถึงแม่สายกันเลยทีเดียวนะครับ แวะเรื่อยครับเชือกหลุดเรื่อยเลย หลังไหนเอ่ยไปอีกเหรอ อ๋อบ้านสันผักฮีนะครับผม ติดตะเข็บชายแดนกันเลยทีเดียวนะครับหมู่บ้านนี้ นี่นะครับ เจ้าของรถคันใหม่โน่นนะครับขี่ฟีโน่นำไปแล้วนะครับ ชุบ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  ต้องเบาที่สุดนะครับ ไม่ใช่ใกล้ถึงแล้วมา ล้มหล่นตกรถละซวยเลย โอ้ทางเปลี่ยวเหมือนกันนะครับนี่ ทางเปลี่ยวเหมือนกันนะครับ โอ้ดูบ้านหลังนู้นสวยครับวิวสวยมากเลย บ้านลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย ไกลมาก เข้ามาจัดลึก โฮมสเตย์ตรงนี้ด้วยครับ จะปล้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาซะลึกเลย มาอย่างลึกเลยครับและแล้วก็ถึงหมู่บ้าน นี่บ้านลูกค้าอ๋อมินิมอลน่ารักน่ารักครับผม โอเค ไม่ถอยเข้าไม่ได้หรอกน่าจะลงตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบเงียบ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเอารถลงให้ลูกค้าก่อนนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับมาส่งรถกันแล้วนะครับอยู่กับอ่าพี่เจ้าของใหม่นะครับผม นี่จัดส่งเรียบร้อยนะครับถึงมือ นะครับทดลองเทสเรียบร้อยนะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับ โอเคเป็นอันจบภารกิจนะครับอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับ